เคยกังวลกันไหมครับว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่แล้วนะครับทรัพย์สินที่เราเตรียมไว้ให้คนข้างหลังเนี่ยจะทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาไปขึ้นศาลเวลาที่เราจากไปนะครับถ้าไม่มีการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยอาจจะต้องไปขึ้นศาลเพื่อพิสูจน์มรดกนะครับซึ่งบางเคสเนี่ยอาจจะลากยาวไปเป็นปีเลยก็ได้นะครับซึ่งกว่าจะได้เงินหรือทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนทางกฎหมายนะครับไม่รู้อีกกี่ขั้นตอน แล้วทีนี้เราจะมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับที่จะไม่ต้องไปพิสูจน์มรดกที่ศาลวิธีแรกนะครับที่นิยมใช้กันก็คือการทำพินัยกรรมนะครับกำหนดให้ชัดเจนไปเลยว่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นของใคร แต่ก็อาจจะต้องผ่านขั้นตอนของศาลอยู่ดี เสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือโอนกรรมสิทธิ์ก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะจากไป อันนี้ไม่ต้องไปศาลแน่ๆครับแต่ก็อาจจะมีปัญหาตามมานะครับเพราะกรรมสิทธิ์ไม่ใช่ของเราแล้วเผื่อวันหนึงเราเปลี่ยนใจขึ้นมานะครับหรือวิธีที่3นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือการทำประกันชีวิตนั่นเอง โดยระบุไปเลยนะครับว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราจากไปนะครับเงินสินไหมจากบริษัทก็จะจ่ายตรงไปให้กับคนคนนั้นเลยนะครับไม่ต้องผ่านศาลแน่นอน ไม่เสียภาษี แถมเป็นเงินสดทันทีเอาไปใช้ชีวิตต่อได้เลย จะเอามาจ่ายภาษีมรดกก็ได้ หรือจะเอามาดำเนินการในส่วนของการพิสูจน์ทรัพย์สินหรือมรดกส่วนที่เหลือก็ได้นะครับซึ่งแผนที่ผมเจอบ่อยนะครับก็คือแผนประกันชีวิตที่คุ้มครองถึงอายุ 99 ที่สามารถส่งต่อเงินก้อนให้ครอบครัวได้ทันที และอีกหนึ่งแผนก็คือแผน Unit Link Infinite Wealth นะครับที่ได้ทั้งความคุ้มครองและการลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าของกรมธรรม์เราด้วย ถ้าเราไม่อยากทำประกันนะครับก็มีการโอนย้ายกรรมสิทธิ์นั่นแหละครับก่อนที่เราจะจากไป หรือการทำพินัยกรรม หรือรวมไปถึงการจัดตั้ง Holding Company แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับทำทุกอย่างที่ว่ามานั่นแหละครับดีที่สุดแล้ว ยิ่งถ้าเป็นพินัยกรรมที่ระบุเลขกรมธรรม์นะครับคือ the best เลยครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกวิธีไหนนะครับสำคัญที่สุดก็คือการวางแผนล่วงหน้า มาลองคุยกับผมได้ก่อนนะครับ มาวางแผนล่วงหน้ากัน เพราะว่าแผนที่ดีที่สุดคือการเริ่มคุยกับผมในวันนี้นะครับ ติดต่อผมเข้ามานะครับธนริศนะครับ ที่ปรึกษาทางด้านอสังหาและการเงินครับ